วันนี้นะครับพลจะนำขนมปังกลิ่นนมฮอกไกโดมาทำเป็นขนมสุดพิเศษครับโดนัทขนมปังทอดไส้คัสตาร์ดนมถั่วเหลืองครับ ขนมปังกลิ่นนมฮอกไกโดเขาไม่มีคอเลสเตอรอลครับแล้วก็ใช้แป้งสาลีไม่ฟอกขาว 100% ครับ เราจะพักโดนัทขนมปังของเราให้เย็นลงนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปทำไส้คัสตาร์ดนมถั่วเหลืองกันครับซึ่งหนึ่งในส่วนประกอบนะครับก็คือผงคินาโกะผงคินาโกะนะครับมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับเราซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆโดยเฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นมีแน่นอนนะครับเขาจะเป็นผงที่ทำจากถั่วเหลืองที่เอาไปคั่วจนหอมแล้วก็ป่นจนเป็นผงนะครับส่วนมากจะใช้ในการทำวาราบิโมจินะครับที่จะเคลือบอยู่ทั่วตัวโมจิถ้าเผื่อเราหาซื้อไม่ได้ไม่จำเป็นต้องใส่ครับ นำส่วนประกอบไปตั้งไฟครับ สุกข้นแล้วนำออกจากความร้อนนะครับ ใส่เนยตามลงไปครับ เราจะนำคัสตาร์ดนมถั่วเหลืองของเราไปหล่อในชามน้ำเย็นให้เย็นลงนะครับหลังจากนั้นเราจะทำให้เขาเบาขึ้นโดยการตีวิปครีมให้ฟูดีแล้วนำมาตะล่อมครับ ก่อนเสิร์ฟนะครับพลจะนำผงคินาโกะกับน้ำตาลไอซิ่งผสมกันแล้วก็โรยทั่วๆเท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ไส้ก็จะล้นๆแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าสูตรนี้พิเศษมากอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำและนี่ก็คือโดนัทขนมปังทอดไส้คัสตาร์ดนมถั่วเหลืองครับ